เสร็จแล้วงานศพพ่อเสร็จแล้วฌาปนกิจเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็พาแม่พาญาติญาติมาดูป่าข้าวโพดค่ะ พาญาติญาติมาดูป่าข้าวโพด เพราะว่าพาญาติมาจากสกลนคร ก็พามาดู อยากมาสัมผัส ก็เลยพามาค่ะ
เด็ดไปโลด
ค่ะ
ไปไปจับยาย
อ่ะไม่เป็นไรยายเดิน เดินไปนู่นแล้ว
โอ้หมากอะนะบออยากได้หมากอะนะบอ เออเอาแล้วน้อยชุกมาเดี๋ยวอยู่ใต้อยู่หน่วยหนึง
<coughs> พาญาติญาติมาสัมผัสธรรมชาติค่ะ หลังจากที่เคร่งเครียดกันมา สัมผัสธรรมชาติ ญาติญาติทางอีสานค่ะ ขอโทษที่ไม่ได้ ตอบคอมเมนต์นะคะ ก็จะ ต่อจากนี้ไปก็จะค่อยๆทยอยตอบคอมเมนต์ค่ะ มาสัมผัสธรรมชาติเสียงเขียด การผ่อนคลายบ้าง ไม่ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอเฉยๆ มาดูป่าข้าวโพด เสียงเขียด อันนี้เป็นข้าวหวาน เป็นข้าวหวานแต่ไม่ใช่ของเขาหรอก บรรยากาศดีมาก
ตอนตอนตอนที่แบบลมพัดแรงๆอ่ะมัน
อันนี้น่ะ
รถ
แมงมันกระเจาะอยู่นี่เนาะ
รถเครื่องต้องแบบ
เจาะฉีดยาต้องฉีดยา
เลี้ยวลงข้างทาง
บ่
ต้องฉีดยา
มันเน่าก็เลยรถเข้าไป
อันนี้ยังไม่ได้ทำรุ่นในแปลงนี้แปลงเก้าไร่นี่ ต้นทองนี่ยังไม่ได้ทำรุ่น
เออ
ที่สูง
ในนี้น่ะพากันเฮ็ดอันนี้เบิดบ่
ตอนที่รถมันตกหลุมอ่ะ
เฮดเบิร์ด อันนี้เป็นของไอเชษไปถึงโน่นเพิ่งจะซื้อ เพิ่งจะซื้อเนี่ยต่อกันนะเพิ่งจะซื้อ
เออ เออเออ
อันนี้ของของเขาเนี่ยของเขายาวไปถึงนั่นแหละต้นห้างนั่นแหละสิบสี่ไร่
เออ โอ้ ป้า
สิบสี่ไร่
มาขายนี่ได้อัน
เดี๋ยวนับมาทั้งหมดเท่าไหร่
ก็ได้เป็นแสนนั่นแหละ
โอ้
แต่ฝักมันน้อยๆว่ะต้นตรงนี้
ก็ทั้งตัวนะ
เออ
เป็นฝักน้อยๆฝักไม่ใหญ่
ฟักบ่หลายเนาะ
มันคนละคนละพันธุ์เด้กับข้างล่างอ่ะ
โอ้ ฟักมันบ่หลายเนาะมันมันน่าสิได้จักสามฟักเนาะ
เออ เฮ้อเฮ้อ บอบอ
โอ้
คันคันฝักลายนะบ่ได้เม็ด
แม่นบ่
อ่าต้องฝักเดียวฝักเดียว
โอ้อันนี้คือหวานเลยแม่นบ่คือหยอด
บ่ได้หวานหยอดเอา
เออ
หยอดเอาอ่ะสีเกสรมันสวยเห็นอยู่ในเฟซเฮาลงในเฮาลงในอันนั้นนะ
เออเออ เออ
ผมเธอทำไมสวยจัง
<laughs>
อ่า
ขอได้ไหม
ในในใน YouTube อะนะ
เออ
ผมเธอสวยจัง
ไปบุญระวังเด้อมันสิบาดหน้า เอาหน้าเข้ามา
เดี๋ยวมาป้า
สวย
สุข่อยว่ามามัน
เนาะ
มันสิ
สีม่วง
เป็นหน้าล่ะเขาเจ้าถึงบ่อยากเมือบ้านเนี่ยวะ
อันนี้อันนี้คือแถบของยาย
ผมเธอสวยจังเลย
อันนี้ แม่ เหมือนกัน แต่ก็จะ
อืม
เอ่อตั้งแต่ตรงนี้
นี่ก็สุดสุดแค่นี้แหละ
เออ
แต่ว่าตรงนั้นก็ใช่นะตรงโน้นก็ใช่
ของยายหมดของยาย แต่ฝั่งนี้คือของคนที่ให้แม่เช่าให้ยาย
เออ
อ่านี่ของอีกเจ้าหนึ่งเนี่ย
ซื้อ
ของลุงตุยเนี่ย
เออ
ของลุงตุ๋ย
ของลุงตุยบ้านใกล้กันนั่นแหละ ติด
เออเออ
ที่อันนั้นทำนาข้างหลังอะค่ะ
กันนั่นแหละ อืม
อันนี้ของแม่หนึ่ง เออ
อ่า
แล้วตรงนี้ก็หมดของแม่แล้วก็จะเป็นสระ
ก็ฝักไม่ใหญ่เหมือนกันนะ ฝักไม่
อืม
ของ
ใหญ่เหมือนกันฝักมันยังไม่เข้าเม็ด
ใส่ปุ๋ยนี่ประมาณจะเทื่อ
ย่า
ประมาณถ้าถ้าถ้าสองรอบนั่นแหละ แต่ว่าถ้ารวมกันแล้วก็ไร่ละลูก
โอ้
ประมาณไร่ละลูก
บอ
<coughs> ถ้าแปดไร่ก็รวมกันทั้งสองรอบก็รวมกันก็แปดลูก
เขาเขามาทำแม่ ต้นร้อนแถกหญ้าแบบให้มันเป็นนี่
อันนี้น่าจะได้เยอะกว่าเพราะลูกฝักเยอะมันถี่ไง
แต่ต้นร้อนเขานี่ เนี่ยมาเนี่ยเขาต้องมาแถก
อันนี้ก็ของพระเจ้าแม่นบ่นี่
บออันนี้ของลุงเขาลุงลุงตุ๋ย
หญ้า เอาหญ้าออก แล้วสร้างคันใหม่ให้มัน
อันนี้คือเถียงพระเจ้า
อืม
แล้วสูบน้ำหมดแล้ว
ทางนี้ปลูกหยังสักบัดนี้
อันนี้น้ำฮอกกระแหง
ข้าวโพดเหมือนกัน อ๋อ
น้ำฮอกกระแหงได้ดีนะ
บ่
เออ
มันจะเข้าหน้าแล้งแล้ว
น้ำเพิ่งจะแห้งเนี่ย เจ้านี้น้ำเพิ่งจะแห้ง
แขก
เออ
เขาก็เลยเชี่ยวเอาไปตรงนั้นเห็นไหม
เออ
เขาจะลงโทรมามีกัน
เชี่ยวเอา
ปลูกตามร่องเลยเนาะ
มันก็ ปลูกตำร่องแล้วก็สูบน้ำมันก็ไหลตามร่อง
เออ ไม่ได้ไม่ใช่ตามร่องบนร่อง
นั่นไงปลูกในร่องเห็นไหม
เออ
อ๋อ
น้ำมันก็ไหลมา
แต่น้ำไหลแรงแล้วมันก็ไหลตามร่อง
อืม
อันนี้มันเป็นหนอง
เป็นสระนะมันต่ำ
มันจะเข้านอนรังมันอยู่นี่
มันมันจะคนละพันไหมเห็นสังเกตไหมสังเกตดู
นี่ทะลุ
ดูดูดูเกสรมันไหม
ถนนได้ ค่ะ
เออ
อ่า
มาทาง
อันนี้
เกสรคนละ
นี้ก็ได้ทางนี้
มันจะเป็น
พัน
เป็นถนนทางโน้นเป็นหนองเขาเลย
สีไอสีอะไรนะสี
มาแล้ว เขาบนหมดทั้งตัวไว้แล้ว เมนก็เลยไม่พัง
อันนี้คือเส้นรอบบ้านบ่เนี่ย
มันเฉียดเมนนิดเดียวค่ะ
เออเส้นทางเส้นทางเข้าไร่เส้นมาจากบ้านเรา
เส้นเส้นที่มากันนะคะ
บ่
อันนี้ยายทวดบอกมาทางนี้ อ้อมเอา แบบมาตากแล้วก็เข้านู่นแล้วมาอ้อม
เราเข้าทางโน้นก็ได้ไงที่ไร่เราเข้าทางนี้ก็ได้
เออ
เออ
ทางไร่มันแม่น้ำวังมันอยู่ตรงนั้น
เออ
ที่เราข้ามนาน่ะ
ใช่ บ้านนี้
ที่เขาเมื่อกี้เขาทำ
อันนี้ฮะยังไม่ได้เป็นหมากนะนี่เนาะ
ยังทำทีหลัง เมื่อกี้เขาทำหัวไชเท้านี่ได้สามสิบตัน
โอ้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยซองล็อกเนี่ยซองล็อกเนี่ยที่ที่เพิ่งจะหยอดข้าวโพดได้สามสิบตัน
แถวนี้มีแต่เกษตรตันละเท่าไหร่อะราคาดี
แล้วมันมีคนมารับซื้อบ่
ตันเท่าไหร่ราคาดีอยู่
ราคาดีแต่ตอนที่เขาตากเหม็นมาก
เออ เขาทำมานะบ่แม่นหัวไชโป๊น่ะ
หัวไชโป๊นั่นแหละขาวๆนั่นแหละ
อ๋อ แต่มันเหม็นมาก หนูผ่านทุกวันพอหนูไปโรงเรียน
นะ เหรอ ข้าวโพดข้าวโพดหมดเลย
มันเป็นข้าวโพดคนละพันธุ์ มันมี เอ็น เค แปซิฟิก นะ
มันจะไม่ชอบน้ำนะ ถ้าสูบน้ำเยอะมันจะแดงๆเห็นไหม เนี่ยมันตีนมันจะแดงๆ